เพราะเหตุที่ภิกษุนั้นสละคายปล่อยละสลัดทิ้งส่วนแห่งกิเลสได้แล้วเธอย่อมได้ความรู้แจ้งอัตถะความรู้แจ้งธรรมและความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมว่าเรามีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระพุทธเจ้าเรามีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระธรรม เรามีความเลื่อมใสแน่วแน่ในพระสงฆ์ เมื่อเธอมีปราโมทย์แล้วปิติย่อมเกิดเมื่อใจมีปิติกายย่อมสงบ เธอมีกายสงบแล้วเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เธอรู้ว่าเพราะเราสละคายปล่อยละสลัดทิ้งส่วนแห่งกิเลสได้แล้ว ผ้าที่สกปรกเปรอะเปื้อน จะเป็นผ้าที่สะอาดหมดจดได้เพราะอาศัยน้ำใสสะอาด หรือทองคำจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ ต้องอาศัยเบ้าหลอมแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน